ปี 2564 ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวราศีกันเลยนะครับด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะฮะซึ่งย้ายมาอยู่ในภพปุตตะปุตตะหมายถึงอะไรครับความคิดเริ่มใหม่ๆนะฮะโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้และดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ๆนะครับทำให้เจ้าชะตาได้รับความสำเร็จได้อีกเช่นกันนะครับในด้านการงานนะชาวราศีกันครับเตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้อย่างแน่นอนนะครับด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะดาวเสาร์ซึ่งมาเป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะปุตตะหมายถึงความคิดริเริ่มใหม่ๆช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆและด้วยอิทธิพลของดาวราหูซึ่งอยู่ในภพสุภะสุภะหมายถึงอะไรครับสุภะหมายถึงความสำเร็จนะฮะทำให้เจ้าชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆนำมาซึ่งความสำเร็จได้นะฮะแต่อย่าลืมนะครับนะฮะดาวเสาร์มาจากภพอริอริคือปัญหาอริคืออุปสรรคปัญหาก็คือนะฮะโอกาสที่จะได้อะไรความสำเร็จมันไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับทำให้ชาวราศีกันต้องต่อสู้ต้องโชว์ศักยภาพต้องโชว์ power ให้เต็มที่หน่อยนะครับนะฮะทำให้เต็มที่หน่อยนะครับโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนเป็นช่วงที่ท้าทายของชาวราศีกันเลยนะครับเต็มที่หน่อยได้รับความสำเร็จแน่นอนนะมีอะไรฟลุกๆเห็นเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้อย่างแน่นอนนะครับในด้านการเงินฮะในเรื่องการงานก็ดีการเงินนะฮะด้วยอิทธิพลของดาวราหูอยู่ในภพสุภะสุภะหมายถึงอะไรครับสุภะหมายถึงความสำเร็จนะฮะและดาวราหูมันมาจากอะไรครับมันหมายถึงการเสี่ยงโชคนะอาจจะมีโชคลาภอะไรฟลุกๆด้วยก็ได้นะครับโชคลาภนี้ผมไม่ได้หมายถึงโชคลาภเรื่องการถูกหวยเลยเบอร์นะอาจจะเป็นโชคลาภจากหน้าที่การงานได้อีกเช่นกันนะฮะได้อะไรมาอย่างง่ายๆได้อะไรอย่างมาอย่างฟลุกๆประมาณนั้นส่วนท่านที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับก็จะมีอะไรได้มาอย่างง่ายๆนะออเดอร์ง่ายๆโปรเจกต์ง่ายๆหรืองานง่ายๆหรือสินค้าอะไรง่ายๆเข้ามาอย่างฟลุกๆนะหรือมีอะไรได้มาอย่างฟลุกๆได้อีกเช่นกันครับในช่วงปีนี้ของชาวราศีกันเลยนะครับนะในด้านความรักนะครับของชาวราศีกันก็ท่านที่ยังโสดนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสจะเจอคนถูกอกถูกใจได้นะครับในช่วงก่อนวันที่ 29 มีนาคมนี้นะฮะแต่นะครับมันอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจไม่ค่อยถูกอกถูกใจบ้างนะครับในด้านของความรักนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าคาดหวังสูงอย่าคาดหวังมากเกินไปอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าที่ควรได้นะครับแล้วก็จะกลับมามีปัญหาขึ้นมาได้อีกเช่นกันและมันก็จะกลับมาดีขึ้นอีกหลังจากวันที่29 กันยายนไปแล้วนะครับมันก็จะดีบ้างและไม่ดีบ้างเลยนะครับส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงปีนี้ประคับประคองหน่อยนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยหน่อยนะครับนะประคับประคองชีวิตคู่นะให้ผ่านพ้นไปได้นะอาจจะมีปัญหาขัดอกขัดใจหรือไม่ถูกอกถูกใจกันบ้างก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อยนะครับนะฮะโดยภาพรวมแล้วครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกันเลยนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนนะบางทีมันจะยากหน่อยนะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์บางทีมันก็จะคาดหวังอะไรไม่ได้นะครับด้วยอิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งเป็นนิจนะฮะแต่ทำให้เต็มที่เลยนะครับผมคิดว่าเป็นปีที่ดีของชาวราศีกันปีหนึ่งเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมหมอแดงดูดวงก็จะมาอัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ผมก็จะนำเสนอสิ่งดีๆ อย่างนี้มาอยู่เรื่อยๆเลยครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ